สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอนเบเล่ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับนัดที่สองในสนามที่สองสำหรับการแข่งขันศึกซีวีลีกที่ประเทศ
อินโดนีเซีย
เป็นเจ้าภาพสำหรับสนามที่สองนี้ก็จัดที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพครับซึ่งวันนี้หนุ่มไทยของเราต้องมาพบเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นหนุ่มไทยที่ยังคงสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาฟิลิปปินส์ไปได้สามต่อศูนย์เซตเลยครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นั่นเองหนุ่มไทยของเรายังคงยอดเยี่ยมจริงๆทำผลงานได้ดีแบบนี้ทำให้แฟนๆกองเชียร์ชาวไทยของเราก็มีการเชียร์กันหรือว่าชื่นชมกันสนั่นเลยครับทำให้ติดเทรนด์นิยมด้วยในประเทศไทยของเราในขณะนี้ซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับว่าการที่หนุ่มไทยของเราสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์มาได้เท่ากับว่าในรายการ ซี วี League นี้ไม่ว่าจะเป็นในสนามแรกไทยเราก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จแล้วมาสนามนี้เท่ากับว่าหนุ่มไทยของเรายังไม่พ่ายเลยครับในรายการนี้ ซึ่งเอดมินก็จะพาทุกคนมาดูโมเมนต์สุดน่ารักครับดูจากคลิปได้เลยเป็นความน่ารักมิตรภาพสุดปังของหนุ่มไทยกับหนุ่มฟิลิปปินส์นั่นเองที่มีการหยอกล้อดูเลยครับหนุ่มฟิลิปปินส์ก็มีการโผเข้ากอด อนุรักษ์ของเราด้วยเพื่อนๆก็เอ็นดูเธอเป็นอย่างดีเลยครับสำหรับอนุรักษ์นี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์สุดน่ารักครับที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลยที่ได้เห็นโมเมนต์มิตรภาพแม้ว่าเกมการแข่งขันจะดุเดือดเข้มข้นขนาดไหนแต่ก็ยังมีมิตรภาพดีต่อใจแบบนี้ให้เห็นน่ารักสุดๆไปเลยครับหนุ่มไทยหนุ่มฟิลิปปินส์